สวัสดีค่ะพิกุล Channel นะคะ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่งวดใหม่นะคะ งวดวันที่ 1 เดือน 11 นะคะเพื่อนๆ งวดที่แล้วใครถูกก็ยินดีด้วยนะคะ ใครยังไม่ถูก ก็มาแก้ตัวในงวดต่อๆไปกันนะคะเพื่อนๆ EP นี้พิกุลมีหน่วยบนมาฝากเพื่อนๆ 3 สูตรนะคะ แต่ว่าก่อนจะถึงหน่วยบนนะคะ เรามาดูงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ พิกุลลงไว้ทั้งหมด 8 คลิปนะคะ 8 EP 8 EP นะคะ เรามาดู EP แรกกันก่อนนะคะเพื่อนๆ EP แรกเป็นหน่วยบนนะคะ หน่วยบนออก 96 นะคะ หน่วยบนของเราเข้า 6 เข้า 6 นะคะ เข้า 2 สูตรนะคะ คือสูตรที่ 1 กับสูตรที่ 2 นะคะเพื่อนๆ EP ที่ 1 ผ่านไปนะคะ เข้านะคะ หน่วยบนนะคะ มาดู EP ที่ 2 นะคะ 10 บน 10 บนเข้า 9 นะคะเพื่อนๆ เข้า 1 สูตรนะคะ 2 สูตรนี้ไม่เข้านะคะเพื่อนๆ เข้าที่ 9 นะคะ เข้าที่ 9 เข้า 1 สูตรนะคะ EP ที่ 2 10 บนนะคะ ส่วนแต้ม 2 ตัวบนนะคะ เข้า 2 สูตรนะคะเพื่อนๆ เข้าสูตรที่ 1 กับสูตรที่ 2 นะคะ แต้ม 5 นะคะ ก็คือเข้า 5 เป็นตัวรองนะคะ เข้าตัวรองนะคะ แต้ม 2 ตัวบนนะคะ ถือว่า EP ที่ 2 เข้าทั้ง 2แผ่นนะคะ มาดู EP ที่ 3 นะคะเพื่อนๆ EP ที่ 3 เป็นแต้มล่างนะคะ แต้มล่างออก 61 นะคะ แต้ม 7 นะคะเพื่อนๆ เข้าเต็มๆเลยนะคะ แต้ม 7 เป็นแต้มเด่นนะคะ 472 ออกแต้ม 7 นะคะเพื่อนๆ เข้าทั้ง 3 สูตรนะคะ EP ที่ 3 เข้าไปแล้ว 1 แผ่นนะคะ EP ที่ 3 อีกอย่างหนึ่งก็คือ หน่วยล่างนะคะเพื่อนๆ หน่วยล่างไม่เข้านะคะ ไปเข้า 6 ซึ่งเป็นหลัก 10 นะคะเพื่อนๆ เป็นหลัก 10 ไม่เข้านะคะ ถือว่าไม่เข้านะคะเพื่อนๆ หน่วยล่างไม่เข้านะคะ เข้าแต่แต้มนะคะเพื่อนๆ เรามาดู EP ที่ 4 นะคะ EP ที่ 4 10 ล่างนะคะ 10 ล่าง 10 ล่างเข้า 2 สูตรนะคะ เข้าสูตรที่ 2 กับสูตรที่ 3 นะคะ เข้า 6 นะคะเพื่อนๆ เข้าตัวรองนะคะ เข้า 6 10 ล่างนะคะเข้านะคะเพื่อนๆ เรามาดูครบล่างนะคะครบล่างก็ ครบล่างเข้าแค่6ตัวเดียวนะคะ เข้าแค่6ตัวเดียวนะคะ ครบล่าง EP ที่ 4 EP ที่ 4 นะคะ10ล่างเข้าแต่ว่าครบล่างไม่เข้านะคะเข้าตัวเดียวนะคะเพื่อนๆร้อยบนนะคะร้อยบน ร้อยบน3สูตรนะคะเข้า2สูตรนะคะเข้าสูตรที่2กับสูตรที่3นะคะ6กับ6นะคะร้อยบนเข้าตัวรองนะคะเข้า6นะคะเพื่อนๆ ถือว่าเข้านะคะ EP ที่5ก็เข้านะคะแต้ม3ตัวบนไม่เข้านะคะเพื่อนๆ เข้าเป็นออกแต้ม1ไม่เข้านะคะ เข้า EP ที่5เข้าแต่ร้อยนะคะเพื่อนๆ ทีนี้เรามาดู EP ที่6นะคะ เด่นล่างแล้วก็ครบล่าง เข้านะคะเพื่อนๆเข้า6กับ1นะคะ ถือว่าเข้านะคะเพื่อนๆเด่นล่าง4สูตรชนกันที่980612เข้า61นะคะเพื่อนๆเข้า61ถือว่าเข้านะคะมาทั้ง2ตัวนะคะเพื่อนๆ EP ที่6เข้านะคะ EP ที่7เด่นบน4สูตรนะคะเพื่อนๆเด่นบน4สูตรนะคะ เข้าแค่6ตัวเดียวนะคะเพื่อนๆ9ไม่มีนะคะ9ไม่มีนะคะเพื่อนๆถือว่าไม่เข้านะคะเข้าตัวเดียวนะคะเพื่อนๆเข้า6หลักร้อยกับหลักหน่วยนะคะ เด่นบน EP ที่7ไม่เข้านะคะทีนี้เรามาดู EP ที่8นะคะเลขคู่คี่นะคะเพื่อนๆ หลักร้อยนะคะ หลักร้อยเข้า6 9 6นะคะ หลักร้อยเข้า6นะคะเลขคู่ถูกนะคะ หลัก10นะคะเข้าเลข9นะคะ ก็ถูกนะคะ หลักหน่วยนะคะเข้าเลข6ก็ถูกนะคะเลขคู่ หลัก10เข้าเลขคี่นะคะถูกทั้ง3หลักเลยนะคะเพื่อนๆส่วนล่างนะคะล่างหลักออก61นะคะ61หลัก เข้า6ถูกนะคะส่วนหน่วยล่างผิดนะคะ5สูตรผิด1สูตรถือว่า โอเคนะคะเพื่อนๆ ทั้ง8 EP ไม่เข้าแค่ EP เดียวนะคะเข้า7 EP นะคะเพื่อนๆเอาละทีนี้เรามาต่อที่ หน่วยบนของเรานะคะหน่วยบนนะคะ EP นี้นะคะ หน่วยบนพิกุล งวดที่แล้วเข้า2สูตรนะคะพี่กุลก็จะเอา สูตรเก่ามาทำต่อเลยนะคะพี่กุลจะได้ไม่ต้องไปนะคะเพื่อนๆ ทีนี้เรามาดูกันเลยนะคะ เรามาดูหน่วยบนนะคะ สูตรที่1นะคะนี่เป็นสูตรเก่าจากงวดที่แล้วนะคะสูตรที่1คำนวณได้0 1 4 6 7เข้า6นะคะออก96นะคะ เข้า6ทีนี้เรามาดูต่อนะคะในงวดนี้กันนะคะ059นะคะ696 61บวก6นะคะ เราคำนวณต่อเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะเป็นหลักสูตรเป็นสูตรระยะยาวนะคะเข้ามามากกว่า10งวดนะคะเพื่อนๆอ่ะเรามาดูนะคะลุ้นให้มันโดนต่อนะคะ110หน่วยนะคะ ก็มี6บวก9บวก6แล้วก็บวก6คงที่นะคะ6กับ9เป็น5 6กับ6เป็น2ได้7นะคะเพื่อนๆได้7สูตรนี้นะคะบวก1นะคะบวก1เป็น8บวก3เป็น1บวก2เป็น3แล้วก็บวก1เป็น4ได้7 8 1 3 4เป็นสูตรที่1นะคะเพื่อนๆหน่วยบนของ งวดที่แล้วนะคะเอาล่ะทีนี้เรามาดูสูตรที่2กันต่อนะคะ สูตรที่2ก็เป็นสูตรที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะคะ เป็นสูตรเก่าเหมือนกันนะคะเข้ามา2สูตรนะคะเพื่อนๆพี่กุลจะคำนวณต่อเลยนะคะ งวดที่แล้วนะคะคำนวณได้2 4 6 8หลักหน่วยเข้า6นะคะ เอาล่ะทีนี้เราจะมาคำนวณกันต่อนะคะ หน้าครั้งที่1นะคะ955เราก็จะมาดูกันนะคะเพื่อนๆ ใช้หลักพันนะคะหลักพัน6นะคะ บวกด้วย หลักหน่วยนะคะหน่วยหน้าครั้งที่1คือ5 6บวก5ก็ได้1นะคะ1สูตรนี้นะคะบวกไปทีละ2นะคะ1 3 5แล้วก็7นะคะเพื่อนๆ1 3 5 7เป็นสูตรที่2นะคะ เอาล่ะทีนี้เราจะเรามาใส่สูตรกันก่อนนะคะ สูตรที่1นะคะสูตรที่1เราจะดูกัน3งวดนะคะเพื่อเปรียบเทียบกันนะคะเพื่อนๆ สูตรที่1นะคะสูตรที่1สูตรที่1นะคะ2 3 6 8 9 01467 แล้วก็งวดปัจจุบันนะคะ 78134 ทีนี้สูตรที่2นะคะเพื่อนๆสูตรที่2นะคะ สูตรที่2 3งวดสุดท้ายนะคะ 6802 2468 งวดนี้นะคะ 1357 เอาล่ะทีนี้เรามาต่อสูตรที่3กันเลยนะคะเพื่อนๆสูตรที่3เป็นสูตรใหม่ยังไม่เคยลงนะคะเดินดีนะคะเข้ามามากกว่า10งวดนะคะเพื่อนๆเดินดีนะคะ มากกว่า10งวดทีนี้เรามาดูกันนะคะเพื่อนๆเรามาดูสถิติกันนะคะ หน่วยบนงวดที่1นะคะเข้า2นะคะเข้า2คำนวณได้2 4 5 6เข้าไปที่2นะคะ งวดต่อมาเข้า6นะคะคำนวณได้3 5 6 7เข้า6งวดต่อมานะคะเข้า4นะคะคำนวณได้2 4 5 6หลักหน่วยเข้า4นะคะเพื่อนๆงวดต่อมานะคะหลักหน่วยนะคะ2นะคะคำนวณได้2 4 5 6เข้า2งวดต่อมานะคะหลักหน่วยเข้า5นะคะ2 4 5 6เหมือนกัน เข้า5งวดต่อมานะคะเข้า6นะคะคำนวณได้6 8 9 0เข้า6งวดต่อมานะคะเพื่อนๆงวดต่อมา เข้า6นะคะ3 5 6 7เข้า6ทีนี้เราจะมาคำนวณกัน3งวดสุดท้ายนะคะเพื่อนๆเรามาดูสูตรกันนะคะ สูตรที่ใช้นะคะสูตรที่ใช้หลักแสนนะคะ2ครั้ง0ใช้หลัก10บนกับหน่วยบนนะคะ4บวก6ก็เป็น0บวกด้วยหลัก10ล่างนะคะ2ครั้งนะคะ5บวก5ก็เป็น0นะคะเพื่อนๆบวกด้วย หน้าครั้งที่1นะคะหลักร้อยกับหลักหน่วยนะคะ7บวก0เป็น7นะคะเพื่อนๆบวกด้วยหลัก ร้อยกับหลัก10นะคะหน้าครั้งที่2 5บวก1เป็น6บวกด้วยหลักหน่วยท้ายครั้งที่1นะคะ2ครั้งนะคะ8บวก8เป็น6 บวกด้วยหลัก10นะคะท้ายครั้งที่2 2 ครั้ง 3 ครั้งนะคะ0บวกกัน3ครั้งก็ได้0นะคะแล้วก็บวก9เอาล่ะทีนี้เราจะมาบวกกันนะคะเพื่อนๆ0บวก0ได้0 0บวก7เป็น7 6บวก6เป็น2 0บวก9เป็น9นะคะ0บวก7เป็น7 7บวก2เป็น9 9บวก9เป็น8นะคะเพื่อนๆได้8ได้8สูตรนี้นะคะบวก2บวก1แล้วก็บวก1นะคะ8บวก2เป็น0บวก1เป็น1แล้วก็บวก1เป็น2นะคะได้8 0 1 2ออก78นะคะหลักหน่วยเข้า8ทีนี้เรามาดูในงวดต่อมากันนะคะงวดต่อมากันนะคะหลักแสนนะคะ2ครั้งนะคะ8บวก8เป็น6บวกด้วยหลัก10กับหลักหน่วยบนนะคะ7บวก8เป็น5บวกด้วยหลัก10ล่าง2ครั้ง7บวก7เป็น4บวกด้วยหลักร้อยกับหลักหน่วยหน้าครั้งที่1นะคะ8บวก3เป็น1บวกด้วยหลักร้อยกับหลัก10หน้าครั้งที่2นะคะ5บวก3เป็น8บวกด้วยหลักหน่วยหน้าครั้งที่ท้ายครั้งที่2นะท้ายครั้งที่1นะคะ0นะคะ0บวกด้วยหลัก10ท้ายครั้งที่2นะคะ3ครั้งก็ได้0นะคะเพื่อนๆแล้วก็บวก9คงที่6บวก5เป็น1นะคะ4บวก1เป็น5 8บวก0เป็น8 0บวก9เป็น9 1บวก5เป็น6 6บวก8เป็น4 4บวก9ได้3นะคะ3สูตรนี้นะคะบวก2นะคะเป็น5บวก1เป็น6บวก1เป็น7ได้3 5 6 7นะคะออก9 6นะคะหลักหน่วยเข้า6หลักหน่วยเข้า6หลักหน่วยเข้า6นะคะเอาล่ะทีนี้เรามาดูงวดนี้กันนะคะงวดนี้นะคะเรามาลุ้นให้มันเดินต่อนะคะเพื่อนๆสูตรมีเข้ามีหลุดพิกุลให้ดูเป็นแนวทางนะคะเอาล่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะเพื่อนๆหลักแสน2ครั้งนะคะ0หลัก10กับหลักหน่วยนะคะ9บวก6เป็น5บวกด้วยหลัก10ล่าง2ครั้งนะคะ6บวก6เป็น2บวกด้วยหลักร้อยกับหลักหน่วยนะคะหน้าครั้งที่1 9บวก5เป็น4 บวกด้วยหลักร้อยกับหลัก10นะคะหน้าครั้งที่2 5บวก3เป็น8บวกด้วยหลักหน่วยนะคะท้ายครั้งที่1บวก2ครั้งนะคะ9บวก9เป็น8บวกด้วยหลัก10นะคะท้ายครั้งที่2 3ครั้งนะคะ7บวก3ครั้งได้1แล้วก็บวก9นะคะเพื่อนๆ ก็จะได้0บวก5เป็น5นะคะ2บวก4เป็น6 8บวก8เป็น6 1บวก9เป็น0 5บวก6เป็น1 1บวก6เป็น7ได้7นะคะเพื่อนๆได้7 7บวก2เป็น9 9บวก1เป็น0บวก1เป็น1ได้7901นะคะทีนี้เราได้ครบ3สูตรแล้วเรามาดูตัวชนกันนะคะเพื่อนๆสูตรที่3นะคะ สูตรที่3สูตรที่3นะคะ8012 3567แล้วก็7901เอาล่ะทีนี้เรามาดูตัวชนกันนะคะเพื่อนๆ งวดนี้นะคะเข้า78นะคะ อันนี้เข้า696เอาล่ะทีนี้เราก็จะมาดูตัวชนกันนะคะเพื่อนๆหน่วยบนนะคะ งวดวันที่10งวดวันที่1นะคะเดือน11นะคะ เรามาดู สถิติกันนะคะ3งวดสุดท้ายนะคะ ชนกันที่2นะคะ2 3งวด3สูตรนะคะชนกันที่2นะคะหน่วยบน ชนกันที่8นะคะ ชนกันที่2ที่8ชนกัน2ตัวนะคะเข้า7 8หลักหน่วยเข้า8นะคะ หลักหน่วยบนนะคะเพื่อนๆเข้า8เอาละทีนี้เรามาดูงวดที่ผ่านมานะคะทั้ง3สูตรนะคะชนกันที่6นะคะ6ตัวเดียวนะคะ ชนกันที่6นะคะเพื่อนๆนอกนั้นไม่มีชนนะคะ4มี2สูตร7ก็2สูตรนะคะ ได้6ตัวเดียวนะคะที่ชน3สูตรนะคะออก96นะคะเข้า6หลักหน่วยนะคะ ทีนี้เรามาดูงวดนี้กันนะคะเพื่อนๆงวดนี้จะชนตัวไหนนะคะงวดนี้ชนกันที่พี่กุลเห็นแล้วนะคะมี7และ1ตัว3สูตรนะคะชนกันที่7นะคะ ชนกันที่1 ชนกันที่ 1 กับ 7 นะคะเพื่อนๆ อันนี้ 3 สูตรนะคะ เป็นตัวเด่นทีนี้พิกุลจะลองไว้ด้วยนะคะ ชน 2 สูตรนะคะ ชน 2 สูตรก็จะมี 3 นะคะเพื่อนๆ มี 3 มี 5 5 มีตัวเดียวนะคะ มี 3 8 มีแค่ 3 ตัวเดียวนะคะที่ชน 2 สูตรนะคะเพื่อนๆ ฉะนั้นตัวเด่นบนนะคะจะเป็นเลขคี่นะคะ 7 1 แล้วก็ 3 นะคะเพื่อนๆ พิกุลว่าไปตามสูตรนะคะ ดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ สูตรก็มีเข้ามีหลุดนะคะเพื่อนๆ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อนๆ ถ้าไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ